ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของ ปู่เพชรรุ่งไฟนะคะพี่น้องค่ะตามแนวทางของปู่ก็ได้เขาเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาติดตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ มีโชคมีชัยเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะ
ต้องงวดแล้วปู
ขออยู่แต่ว่ามันก็ต้องเรียนหนังสือตัวบ่มีหนังเขียนให้เรียนหนังสือกัน
อืม
ปู่นี่สิได้ไปเรียนหนังสือดิ
อืมได้เอาเอาเอาใช่ล่ะเขียนไปไปหั่น ผู้เพชรลงไฟเออเขียนไปแล้ว
ค่ะ เอาปู่
งวดงวดบางนึงเป็นจังไดก็ได้ให้สามหกครั้งเนี่ยแต่ตัวเดียวโคโลแท้
คือเรียกพระอาจารย์มันมากพระ คืออาจารย์ติดป้ายไว้นี่แล้วท่านนี้
แม่นแม่นอาจารย์ติดป้ายไว้แล้วจังว่า
เออ บาดยามมื้อเช้าปู่ก็เลยไปหาอาจารย์เปียวไปบอกปอแนวกินนะปู่ไปบิณฑบาตนะ
ครับ
เออเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังแม่นบ่เอามันเลขตัวเดียวกันนี่หว่าพระอาจารย์บอกว่าตัวเดียวกันก็เพิ่นก็บ่ว่าได้ตัวเดียวกันอาจารย์ห้า ห้าเก้าสาม
ครับ
เนี่ยห้าเก้าสามมันหัวขึ้นหัวลงเพิ่นก็โทษของเพิ่นอยู่นั่นล่ะอ่านั่นล่ะก็ตามภาษาแล้วล่ะ
ครับ
หัวขึ้นหัวลงเก้ากับหกตัวเดียวกันพระอาจารย์ก็บอกเก้าสามเก้าสามห้าเอาขึ้นแต้มหนึ่งอาจารย์ก็บอกแล้วอย่างทั้งภูมิวัดทั้งโอ้ยจวนละทั้งท่องใสทั้งยังละ
ครับ เออ
สิว่าสีแมนคือปูว่าก็บ่ว่ากันว่าจังซี่ก็โอ้ยฟ้าผ่าเลข
เออ
นี่ก็โยมเขาก็โอนถ้าได้โยมพูละหมื่นสองหมื่นโยศรัทธาหน่อย
ครับ
ให้มือเจ้ามานี่ก็โอ้ย อ้าวปูให้มาตัวนี้อีกก็มันก็สิไข่อยู่
ครับ
อืม เอา ไผสิว่าจังไดก็สร้างเด้อป่านนี้เด้อเอาปากกามาให้ผู้เออเอา
ครับ
ไผสิว่าจังไดก็สร้างคือเลขคันมันมาจังซี่ดอกไม้มันนี่ ตื่นขึ้นมามาหาปูรถ
คันเลขออกได้รวด
แม่นก็บอกจังไดรถอันนี้ก็เขียนแตะมือมันออกพุ่น เออจานก็มานี่ละเออ ปล่อยน้ำกันเฮาว่าซั่น ก็บ่เป็นหยัง เลขปล่อยน้ำกันก็เพิ่นว่า ปู่ก็บอกว่าหัวขึ้นหัวลง เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน ห้านี่มันเป็นสามมันเปลี่ยนแปลงได้ในไสวัดอยู่นี่มันแต่ใดมาก็บอกอยู่แต่ใด ตั้งแต่ ยูทูบเพิ่นมามันก็อยู่ก็ได้อยู่
อุ้ยดวงปูเว้ย
เดียวให้รวดเอาสองชุดรวด เขาว่าเขาก็เขารวดแต่มันเขาสไตล์มันนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้คือปูคือได้นี่ นี่ชุดห้าแปดก็ยังเขาอยู่ด้วย
ครับผม
แล้วเราปักหนังสือลูก เอาปากกาสมุดลูกนะเอาสมุดเอาสมุด
เอากระดาษมาให้ ผู้เขียนเท่ากัน
สมุดต้องว่างปูคือปูคือ
เอาเขียนเขียนนะปูได้ยาวหลายตัวแล้วเอาครึ่งงวดบางหนึ่งแล้วเอา
โอ้ยบ่บ่บ่หลายตัวดอกมันใจไป
อืม
ปูเอาเขียนใส่หยังก็ได้ค่ะ
ยัง
งวดวันหนึ่งเขียนสามหกตัวเดียวโคโลไว้เนาะ สามหกหกสามบ่สามหกหกสามปู
เอาไปยังรถ
เขียนไว้บางหนึ่ง
เก้าเก้าสามหกสามแต่มันมีหลายตัวอยู่ละแต่วงกลมไว้แพ้แว่มันบักหกสามเตี้ยวัน
เก้าสามหกสาม ครับ
ปู
เออเออนี่นะ
ปากกา เอาสีแดงน้ำพุ
เอาคักๆบ่ นะ พุทธังไหลมาธัมมังไหลมาตัว ปล่อยแม่เลย โอ้เด็กมาตัวเก่าอีกแล้ว มาตัวบักหลอกตาเฮานี่
งวดนี้ ถามปู่เบิ่งคักๆเด้อปู่เอ้ย เอามันคักมันจังนะ
สอนกันรถเด้อปู่ก็ได้ คักบ่คักอยู่กับบุญเฮา
เอาเม็ดเดียวให้มันแตกโป่งคือเก่าคือบางหนึงหั่นเด้อ โอ้ยก็จะแม่นแกงความค้อนขามบักม่วงคักก็ยังว่า
ตัวเก่านั่นเลขทุ่งเลย เออ แปด สองหกอย่ามาคือเฮาเด้อ
เออ
เฮาบ่คือเพิ่นเพิ่นบ่คือไผ
เออ
เออ สองหกเลขมาแปดหกตัวเก่าคันเพราะว่ามันมาตัวเก่า
ครับ
ห้าเก้าขึ้นแต้มลงแต้ม ห้าเก้านี่ขึ้นแต้มลงแต้ม สี่เก้าเด่นเลยเจ็ดเก้า
สี่สี่ตัวหั่นปู่
เอาหมด สี่สี่
อืมก็ว่าจั่งซั้นนะเพิ่นเว้าเพิ่นว่าสี่เก้าเขียนมันเป็นสี่สี่บัดแหม
มันจะไปเป็นไปทั่วได้ ว้าวสี่สี่จะมา
บ่แม่นสิแต่นั้นบ่มันขาออก
อืม
แม่น
อืมน่ะ
บ่มี
ขีดเส้นใต้ไว้พร้อมสี่เก้า
หมดเออ อย่าให้มาเนี่ย
อ่า ตัวเน้นตัวใดวงไว้นำเด้อปู่เด้อ
เจ็ดเก้า
โอ้วงเจ็ดเก้าไว้แล้ว
สองหก
งวดบางหนึ่งก็วงสามหกหกสาม
เจ็ดเก้า
มันสิมาแต้มหนึ่งลงแต้มหมดนี่ก็ได้ละมันบ่ไปไสดอก
ครับ
เออ วานนี้ขั้น
แปดสองหกสอง
ตัวนี้คือสูตรสามตัวขั้นนี้แต่ว่าปัจจมานี่ขึ้นแต้มลงแต้มเลขของปู
ครับ
แม่แปดสอง
อีหยังก็สั่งมาสิมาให้โลด
แปดหก
เออขั้นเลขสามตัว
เนี่ยคือวงหลายแถวบัดนี้
แปดสองหก
มัน คันมันมันสิมาหลักมันสิมาจังซี่ เออ ปานนี้ขั้นเด่นเด่นเด่นตัวเดียวหรือเด่นจังซี่เลยนี่เลขมันสิมาเก้าสามเจ็ดตัวหนึ่งบานแต่ว่ามันสิมาปูสิให้ สามตัวตรงก่อนแต่ว่าเลขสิฟันธงเลี่ยงไว้เลยเลขเลี่ยงไว้เลย
ครับ
เลี่ยงไว้เลย
เมื่อใดล่ะสิฟันให้หั่น
ฟันมือนี้แล้ว
บ่
เออฟันมือนี้แล้ว
เอาไปแต่พี่ล่ะติ
บ่ต้องไปโค้งสุดท้ายดอกตัวโค้งสุดท้ายให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ไปแล้วโลดเฮา
ว้าย บ่
เออ มันมากเก้าสามเจ็ด
ครับ
หลักของมันแต่ว่าปูเสี่ยวสามเจ็ดเข้าให้
อืม โอ
เอ้อสาม เจ็ด เก้า
อืม
ตัวนี้เลย
เจ็ดเก้าเลยเนาะปูเนาะ
แมนแต่เลขเลขสิออกตามหลักนี่คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสาม
อืมช่วงนี้สิเป็นบนเป็นล่างคั่นนี่เว้าให้ฟังหน่อย
อันอันนี้ ในลักษณะของปูตัวตัวตัวสามตัวเจ็ดเก้านี่เป็นล่าง
อืม
เออนี่ล่างตัวนี้แต่ว่ามันติดตัวเดียวกันครับหาเก้าล่ะปูหากับเก้าเจ็ดนี่มันติดตัวเดียวกันมาปุ๊บเลยมันติเปลี่ยนเลยมันติเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดสามเก้าก็ได้
ครับ ครับ
เลขคือเลขประมาทบ่ได้เพราะว่าเก้ากับเจ็ดตัวเดียวกัน เอ่อหกกับแมน เอ่อห้านี่คือห้านี่กลายเป็นสามก็ได้เจ็ดกับเก้าตัวเดียวกันปูเลยสามเจ็ด เนี่ยเลขเลขสามตัวนี่มันมันหนาเลยคือโอ้ยง่ายเดี๋ยวจังค่อยว่าสามเจ็ด เนี่ยแล้วก็สามเก้าเนี่ยหัวมันตัวเดียวกันจริงแล้วเนี่ยมันมามันเดียวใส่นี่ก็คือ
อืม
สาม เก้านี่
เอาเอาสิปู่อย่า
มีเท่านี้
อย่าว่าซั่นว่าซี่แล้วเขียนให้สะอาดกว่านี้เด้อเดี๋ยวนี้ไล่ตาแล้วเดี๋ยวนี้
เอาปูสิไล่เยกปูสิอันนี้เยก
เอา หาหาแนวมาเขียนใช้มีกระดาษแผ่นใหญ่ๆให้ปู่เขียนบ่
ตอนนี้ปูสิให้อีกกระดาษมาเนี่ยกระดาษเป้าอยู่หันบัน นั่นกระดาษเป้าว่างอยู่หัน
อืม มันมุนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์มันมุนนะที่จริงเฮาเหลียวอยู่ทางนอกมันก็ชัดเจนอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปูสิเลี้ยงให้บานนี่
นี่เด้
เออนี่ละบาน
เอาปู่
อันนี้เขาเดี๋ยวปูสิเลี้ยงให้
เขียนใหม่เถอะโอ้ยเขียนแจ้งๆเลยเถอะ แฮ่งซื้อเลขบ่ถูก อืม
อันนี้คือ
อ่าชุดสามตัวก็เขียนแยกไปเพราะชุดสามตัวเด้อปู่เด้อ บลอนี่คือบนบ่
บน อันนี้บน
ล่าง
แปด สองหก
ครับผม
แปดสองหก แปดสอง สองหก เออให้ลูกหลานกลับเอาเออลูกลูกหลานกลับเอา
ครับ
มางามหลายเลขตัวเก้านี่แปดหกหกแปดนี่แต่ว่ามาจังซี่
ครับ
เลขจังไสก็สร้างเลขมันจะข้ามเสียนมาจังซี่โลด เออแปดสอง เดี๋ยวปูแปดสองเดี๋ยวปูเสียวเจ็ดสองขึ้นให้นี่แต่ว่าจะประมาทลูกหลานเออมันว่าเครื่องเทียมันขึ้นแต้มปั๊บของปูนี่มันจะขึ้นแต้มรวด
ครับ
ขึ้นแต้มรวดปูเสียวเจ็ดสองไว้ให้ เออเจ็ดสอง คันว่าเสียวขึ้นแต้มหนึ่งมันก็สามหกตัวเก้าอีกแล้วบ้านเนี่ย
ครับ
เออปูเสียวสิบหกใส่ให้เท่านี้เลข คือสูตรนี้มาเท่านี้บนอย่างเดียวนี่
อืม แล้วโอ้เอาแล้วซุ่มสามเจ็ดสามนั่นเด้บัดนี้สามเจ็ดสามเก้านี่
อันให้เจียไปอยู่ล่างเดี๋ยวปูสิเออให้ปูจะให้เป็นล่างบัดนี้
โอ้สิให้ไปอยู่ทางล่าง โอ้นี่โอ้นี่ชัดเจนแล้วบัดนี้แจ้งสว่างแล้วบัด
เออง่ายๆแม่นนี่มันซัดแล้วคือบนอย่างเดียวนี่ เออ ถ้าถ้านี่คือมาตัวนี้คือคือถ้าว่าถ้าเลี้ยงเลี้ยงตัวตรงเนี่ยปูคือปูก็สิให้ย่อยๆเลยคือว่าคันเลขฟันธงมันสิมาตัวเก่าก็คือสองแปดหกแต่ว่าเลขมาสับเสียน เลขมาสับเสียนมันมาจังซี่ คันสิเอาสองแปดหกมาใส่มันก็ขัดมันเสียนกันก็คือมันคือเลขตัวเก่าแต่ปูแต่วงเล็บไปให้ แต่ว่า ถ้าเลขบนมันมาปุ๊บทำมาเปลี่ยนแต้มนี่มันก็ว่าแปดสองหกปุ๊บทันทีเลย แปดสองหกเจ็ดสองหกไปสี่โลดนี่ก็จะเฮ็ดไว้ให้ก็คือพิจารณาในตรงนี้ ถ้าล่างบัดนี้ ถ้าล่างที่ให้สามตัวไปเลย เออคือคือคือว่าจังสั้นบัดนี้ เอามันอยู่ในนี่ละเลขเนี่ยเออ สามเจ็ด
โอ้ย
เออ
แนวไหนเนาะวันนี้เลขล่างก็ให้สามตัว
เออเจ็ด เก้าล่างเออแล้วก็ เจ็ดล่างก็สามเก้า เออ
ให้สามตัวให้จับคู่ใช้เอาเนาะปูเนาะ
เออ ถ้าว่าคือคือคือเลขนี่ เลี่ยงตรงได้เลขนี่
ครับ
เนี่ยคือเลี่ยงตรงได้นี่
โอ
มาแน่น้อนมันจะแต้มได้บรรทนละบาดนี่เนี่ยมาแน่นอนแล้วก็เข้าแน่นอนเลย เข้าแน่นอนนี่
อืม
แต่ว่าเข้าแน่นอนแต่ว่าสองตัวนี่เข้าแน่นอน แต่ว่าสามตัว มันสิมา คือมันใจเจ็ดเก้าฝันว่าได้จับกบพะนะ เออสามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดนี่ก็สามเจ็ดโอ้คือมาเลี้ยงคือสามเจ็ด คิดเป็นโศกแล้วสามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสามว่าเสียวสามเก้าว่าสั่นเอาแสดงว่ามันมาแห้งตัวนี้ เออ นี่อยู่เท่านี้นี่ขึ้นล่างคือบนล่างเลย
ครับอืม เอามานี่
ปานนี้
ที่สรุป
มิเท่านี้ปานนี้
หันหันตั้งพี่ดิ
คันว่าเลขมันติดติดเสียนมา ปูว่าคักหรือบ่เสียนมาว่าสั่น นี่เท่านี้เดี๋ยวได้ปูกันเด้อ
ครับ
เดี๋ยวปูเขียนเอาก่อนก็ได้ ชื่อนี่ถ้าพัดตั้งวัดมา
ครับ
เออล่างทรงเพิ่นเขียนให้ว่าปูซื้อเพชรลุงไฟว่าซั่นก็เลยเอาตามเพิ่น
อืมอืม เอา
บ่ได้แต่งเอาเพิ่นแต่งให้ นี่คือ แล้วก็คือมันใจ มันใจบนนี่คือมามามาตัวนี้นะ เออ ล่างนี่ปูว่ามาตัวนี้ มาสูตรนี้เลยล่าง เออพิจารณาเบิ่งว่า
อืม
ผู้นี้ก็ดังมาแล้วข่อยก็ฝันจังซี่แล้ว คันเพิ่นว่าตัวนี้มามันต้องขึ้นแต้มลงแต้มนี่ก็ซับวางเอาให้พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ปูคือปูได้แล้วปูให้แล้วบ่ต้องยาก
อืม
นี่บ่แม่นเด้อนี่เด้อตัวแดงๆ
เนาะ ชัดเจนตัวเนาะปู่เนาะ เอาค่อยๆเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันไปเสี่ยงลองเบิ่ง มื้อแลงก็ได้ผู้ได้ฝันดีก็ฟ้าวไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ เออ อาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยนำกันซั่นตัวเนาะปู่เนาะ
สองหกกับเจ็ดเก้าซื้อไปเลยหางหางเดียวรถ เออเจ็ดกับเก้า
ทั้ง
ล่างเจ็ดเก้ารถ
ทั้งนี้เน้นสองหกบ่ปู่
สองหก
โอ้ทั้งพุ่นเน้นเจ็ดเก้า
แมนล่างเจ็ดเก้าตัวเดียวรถไปซื้อรถลูกหลาน
โอ้คือแน่นอนแต่ว่า
คันบ่มีเจ็ดเก้าเก้าสามเจ็ดสามอย่างนี่ก็รุ่นด้วยกัน
อืม
มันอยู่ในเลขหลักนี่
ให้ว่า ให้ว่าบ่มีโค้งแรกโค้งสุดท้ายเลยให้ว่าฟันไว้เลย
โค้งให้ว่าตีเป็นโค้งสุดท้ายรถเจ็ดเก้านี่ขึ้นล่างเลยไปหาซื้อรถได้ใบสองใบบุญมีก็ได้ บ่เป็นเลขบอดพร้อม
ครับ
เลขงามแต่ว่าเลขขัดแต่ว่างามออกมางาม
ครับผม นะเอาสั้นตัวเนาะปู่เนาะ
แมน
ได้แล้วเลขบัดนี้
บนนี่ไปเหมือนคือหาไว้รถ หาล่างไว้รถได้รถ นี่หาสูตรนี่รถ
ครับ
ลูกหลานสิได้รถ หาหางนี่รถเนี่ยหางปูให้
ครับ
ถ้าลูกหลานเห็นว่าสามเจ็ดเก้าข้างหน้าก็เอาไว้เลย เออบางนึงนี่เข้าข้างหน้าบางนึงนี่ เข้าทางหน้าด้วย
ครับผมครับ
เออ
เอาเนาะ
เออ
เรียบร้อยเนาะปู่เนาะ
แมน
เออ
แล้วปูฝัน
อย่าลืมอย่าลืม
ฝันว่าจับกบดิ
อย่าลืมอย่าลืมหนึ่งห้าเก้าด้วย
มาถามความฝันแล้วดู
แล้วร่วมหนึ่งห้าเก้า
ที่ปูเขียนให้ตะก้อนเออนั่นถือแล้วนั่น ถือแล้ว
อย่าลืมหนึ่งห้าเก้าคือบ่เห็นเขียนสินะ
เอาปูเขียนตะหากอนนั่นเนี่ย
โอ้
ได้เลย
เออโอ้โอ้โอ้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นนะมันตัวเดียวกันมันขึ้นแต้มลงแต้มมันที่ปูให้นั่นนั่นถือแล้ว
โอ้โอ้โอ้ครับครับครับ ครับ
เพชรลุงไฟนั่งมันเขียนถือแล้วเนี่ย เออเนี่ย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  เนี่ย เนี่ย
อืม
แม่น
ผู้เขียนใช้ทั้งไต่ก็ได้อยู่ค่ะ อันนี้มันยุ่มหดมันมันมุน ค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แม่นเลย
นี่คือเขียนมุนแต่พงพาด้วยเจ้า
ลบเปิดปากกาแล้ว
เรียบร้อย ตัว
หนึ่งเจ็ด หนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งเก้าแม่น
ห้าเก้า เจ็ดเก้า
มีสามหางเลย
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
สองตัวห้าเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ อันนี้คือสายล่าง นี่สายบนมิเท่านี้สายบน เอา คันบ่คักใจก็มาใหม่
มาอยู่มาอยู่เรื่อยล่ะปู่เอ้ย
เป็นถือว่าเป็นโค้งต่อไป เออ
มาจนมัน
แต่ว่า
ได้เฮ็ดได้สร้างค่อยไปล่ะ
เออแม่น
ก่อน
สองหกเด่น เจ็ดเก้าตัวเดียวกันนี่มีเด่นมีเด่นห้าเก้าเจ็ดเก้า สองหก
เขียนใหม่ก่อนมันมันเบิ่งของปู
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ยินจากปู่เพชรรุ่งไฟแล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เขาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เขาสามหกปู่ก็ให้สามหกเนาะค่ะสองตัวเพิ่นก็เขียนสองแปดหกเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแอดก็มาตามต่องวดให้เนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ได้ ให้แนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะเผื่อจะได้มาทำบุญทางวัดป่าดอนกล้วยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยก็จะหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ